หายหาย
ใครไม่สบาย
เร่งให้หน่อยได้ไหมคะหรือยังไงโทรสอบถามว่าถึงไหนแล้วได้ไหม เช็ค จ้า จ้า
บี ใครไม่สบาย
เอาไหมจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอซื้อแตงโมหน่อยค่ะ ห้ามโยน ขอซื้อแตงโมหน่อยค่ะ
โอเค
ขอซื้อแตงโมลูกหนึ่งค่ะ
อันดม
สองลูกก็ได้ค่ะ ขอค่ะ มีหรือเปล่า
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ไซส์ M มีเป็นถุงเลยพี่
เหรอ
อืม
ตรงไหนวะ
มันไปอยู่ฝั่งไอ้หนึ่งจุดหนึ่งเก้า
โว้ ก็ว่าอยู่มันมีอยู่นะ
เจ๊ดูดิข้าวหอมมันไม่เล่นกับฉันอะ
เอ้ยเรา
เอาขอซื้อค่ะ ขอซื้อ
หูเขา
อะไรไหนฉันเจออะไร
ขอซื้อหน่อย เห็นไหมมันไม่เอามาให้เนี่ย
โอเค
จะโทรร้องเรียนนะคุณ ทำไมฉันซื้อแล้วไม่เอาสินค้าให้ลูกค้าเนี่ย
ได้
ขอซื้อ
เค
เร็ว
มีขายสิลูก
ดูดิ มันไม่ยอมลุกไปไหนเนี่ย
หอยหอย
ขายแต่ไม่ไม่ไม่มาหาลูกค้าแล้วจะขายได้ยังไง
หอยหอย
บีจุ๊บก่อน
ไม่
บี โอ้ยข้าวหอมไม่สนใจตีแม่ดีกว่า ตีแม่ดีกว่า
ไม่ใช่ ที่ไม่ตามไม่ใช่
เจ๊เก๋ลองตีฉันสิ เจ๊
อ่ะ
ตีฉันให้หน่อยนิดนึง
โอเค
โอ๊ย น้าหอมแม่เธอตีฉันอะ เอา
แม่จ๋า
ข้าวหอมแม่
แม่จ๋าดี
ตีใคร
หมอดี
หมอตีใคร
ข้าวหอมแม่เธอตีนะเนี่ย
เธอตีเธอก็เฮลมีนะ
อ๋อ help me help me please
แม่ไม่ช่วยตั้งนาน
baby help me อ๋อ
อุลตร้าแมน ไหน
แปลงร่างแปลงร่าง
บีบีแปลงร่างอยู่โอ้ตายก่อนพอดีกูโอ้ยตายแล้ว บีบี help me please อ๋อ บีบี help me
อ้าวซูเปอร์แมนทำร้ายฉันเหรอเนี่ยเก่งมากมากเลยขอบคุณนะที่มาทำร้ายฉัน
ขอบคุณนะ ซูเปอร์แมนมากอดหน่อยซูเปอร์แมนเก่งมาก โอ้เก่ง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 